เอาข้าวปาดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปาดถุงเท่าใดนี่แม่ใหญ่ ข้าวปาดเนี่ย ถุง 5,000 5,000 กีบพี่น้อง บ่ถึงเอื้อย บรรยากาศเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อจักค่ำนะน้าสาวมื้อนี้ 14 ค่ำเนาะ วันที่เท่าไหร่แล้วบัดนี้ เบิ่งวันที่ก่อน <laughs> วันที่ 6 ตุลาคม พ่อแม่พี่น้อง ปี 2025 เด้อ อยู่ที่ตลาดบ้านเมืองแสน เมืองโขง แขวงจำปาสัก บ้านเฮาพี่น้อง อันนี้บรรยากาศประมาณจักโมงวะตอนนี้ 6 โมง 50 เด้อพี่น้อง โอ้โห คนนี่เริ่มแน่นแล้วทุกคน เบิ่งติเนี่ย ไปไสมาไสสิบ่ได้แล้ว ย่างเข้ามาข้างใน อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยาลมเอามานำเนี่ย เดี๋ยวสิเป็นวินก่อน เนี่ย เริ่มคึกคักแล้วพี่น้อง แม่ค้าบางคนนี่เพิ่นมาสวยแน่ บ่มีหม่องนั่งแน่ เห็นบ่ คือแม่ใหญ่นี่ ย่างหาหม่องนั่งอยู่ ได้บ่หม่องนั่งหั่น
นั่งนี่เด้อ ปลาส้ม ปลาส้ม
ฮะ เบิดแล้วว่าเจ้ของเจ้า โอ้ เบิดไวแท้เนาะ เจ้เพิ่นเอามาขาย คนหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิมาซื้อสิ่งซื้อของฟ้าวมาเด้อ มาช้านี่เบิดป๋าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่